คุณ เจ ที มีคำถามว่านะครับ ซื้อรถมือสองมาซ่อมบ่อย ปล่อยยึดต้องรับมือยังไงดี ตอนนี้รถยังอยู่ที่อู่รอซ่อม ซ่อมบ่อยต้องถามว่ารถอะไรอ่ะ เออ รถมือสองอะไร คุณ เจ ที บอกผมได้ไหมรถมือสองอะไร เฮ้ยผมก็ซื้อแต่รถมือสอง ผมรถผมไม่เห็นซ่อมเยอะเลย <laughs> เอาจริงๆนะตั้งแต่ซื้อรถมานี่ไม่เคยมีคันไหนที่มีเหมือนกันนะ อ่า ตอนนี้มีในบ้านมีอยู่คันหนึ่งที่แม่งซ่อมบ่อยสุดคือไอ้ฮุนไดเนี่ย ฮุนได เอช วัน เนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไร <laughs> กระจุกกระจิก แต่ว่ามันก็ซ่อมจุกจิกธรรมดาแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็จบแล้ว เหลืออย่างเดียวคือประตูเปิดปิดของมันนี่กดปิดบ้าง เดี๋ยวปิดไม่ได้ เดี๋ยวเปิดไม่ได้ <laughs> นะ ประตูเลื่อนไฟฟ้าของมันนี่ห่วยมากเลย เป็นรถอะไรเหรอครับ ทำไมซ่อมอยู่แต่อู่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ ต้องทำอย่างนี้ฮะ ผมเนี่ยนะ เวลาซื้อรถมือสองนะ ผมไม่จ้างเขาเลยนะ เขาจะมีคนรับจ้างดูรถนะ อ่า มีคนรับจ้างดูรถ ผมเสียตังค์เลยนะ เสียตังค์จ้างเขาเลย <laughs> นะ ล่าสุดนี่จ้างไปดูรถอยู่คันหนึ่ง ผมก็ไปดูเรียบร้อยแล้วล่ะ ดูภายนอกดูอะไรเรียบร้อย เฮ้ย แม่งสวยเว้ย ราคาแม่งก็โดนด้วย มันโคตรดี ราคาโคตรดี แบบราคาถูกที่สุดในตลาด เทียบกับไมล์ เทียบกับปีนะ ถูกที่สุดละ ผมก็เอาแน่คันนี้ ผมก็ติดต่อประสานงานน้องคนหนึ่งนะ เสิร์ชใน Google นี่แหละนะ ก็ไปเจอแล้วก็คุยกันถูกคอ ถือว่าใช้ได้ ก็เลยจ้างไปดูรถให้หน่อย เสียเงิน สามพันห้าร้อย นะ เขาก็ไปดูรถให้ โอ้โห ไปดูรถ ดูละเอียดยิบเลย <laughs> เจ้าของเต็นท์รถโทรมา โอ้โห คุณอูเอาใครมาดูรถเนี่ย โอ้ดูละเอียดมากเลย บอก อ้าว ผมก็จ้างเขามาดิพี่ อ่า ก็ดูเสร็จปุ๊บนะ ก็โทรมาเลยบอกสภาพนางฟ้าเลยพี่ <laughs> บอกโอเคครับ ทุกอย่างดีหมดนะ เขาก็เช็คตัวถังมีทำสีมาไหม สีหนาไหม แล้วก็มีเครื่องมาจิ้มที่ไอตัวอะไรข้างในใต้ใต้พวงมาลัยอ่ะ เขาก็จะบอกว่าเครื่องดีทุกอย่างดี ไม่มีอะไรมีปัญหาเลยนะ ระบบไฟระบบเกียร์ระบบอะไรดีหมด ก็ซื้อเลย เสียเงิน สามพันห้าร้อย สบายใจ <laughs> แต่ถ้าเกิดมันดูแล้วมันบอกว่าไม่ควรซื้อ คุณก็ไม่ต้องซื้อ แล้วคุณก็จะเสียเงินฟรีไป เพราะคุณก็จะไม่ได้ซื้อคันนั้น แต่ถ้าเกิดคุณอยากซื้อคุณก็ต้องจ้างอีก ไม่แน่ใจคุณ เจ ที ขับรถกระบะเหรอ อ๋อ กระบะทำไมมันซ่อม กับรถกระบะเนี่ยจริงๆเนี่ยรถกระบะไม่แนะนำให้ซื้อมือสองนะ อย่างผมเนี่ยมีรถกระบะผมก็ไม่ซื้อมือสอง ผมก็ซื้อกระบะมือหนึ่ง เพราะว่ามือสองเราไม่รู้เขายำมาขนาดไหน <laughs> เออ อันนั้นอาจจะก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณโดนก็ได้นะ คุณ เอ พี เจ็ด สวัสดีครับพี่อู๋ ถ้าเงินเดือน สองหมื่น ผ่อนคอนโด เก้าพัน หนักไปไหม หนักนะ หนักนะครับ ก็ถ้าเราผ่อนอยู่ แล้วเราก็มีความสุขกับคอนโดเราก็ถือว่าหนักอะ แต่อีกหมื่น อีกหมื่นนิดๆคุณอยู่ได้ก็โอเคนะ อืม ถ้าคุณ เอ พี เจ็ด อยู่ได้ก็โอเคนะ คุณ เอ พี บอกพี่อู๋รถ Mazda ดี ดีไหมครับ ชอบภายใน Mazda เหรอ ราคามันตกมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้รถ Mazda สอง เป็นรถที่ราคาตกฮวบฮาบเลย แล้วก็ไม่คนไม่มีคนเอากันนะ ผมไม่แน่ใจเพราะอะไรนะ เออ แต่ผมศึกษามาเขาบอก Mazda สอง นี่เป็นแบบ ถ้าเกิดจะเอาก็ซื้อได้นะ Mazda สอง อะไรเงี้ย เออ ราคามันตกเยอะ ซื้อมาแล้วใช้ยาวๆไปเลย คุณซาลัสบอกว่าระหว่างผ่อนบ้านเกินกับเอาส่วนเกินไปซื้อกองทุนหุ้นในระยะเวลา สามสิบ ปีเท่ากัน คุณอูเลือกอันไหนเพราะอะไร ผมผ่อนบ้านดีกว่าครับ <laughs> ผ่อนบ้านดีกว่า เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเงินที่เราไปซื้อกองทุนหุ้นน่ะ หรือกองทุนรวม หรือกองทุนอสังหาอะไรสักอย่างก็แล้วกัน ก็เป็น เอา เอาเป็นว่าใช้คำว่าเป็นตราสารทุนแล้วกัน ในระยะเวลา สามสิบ ปีเนี่ย ผมว่าผ่อนบ้านดีกว่า เพราะว่าอะไร สมมตินะฮะ คุณซาลัสผ่อนบ้านเดือนละ สองหมื่น แล้วคุณจะเอาไปซื้อกองทุนหุ้น ห้าพัน ผมว่าเอา ห้าพัน มาใส่เข้าไปใน สองหมื่น บวกไปอีก ห้าพัน เป็นเดือน สองหมื่นห้าพัน ดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ ห้าพัน ที่คุณเอาไปโปะบ้านเลยเนี่ย ดอกเบี้ยบ้านคุณเท่าไหร่ล่ะ สมมุติดอกเบี้ยบ้านคุณ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่งนะฮะ เอ็ม อาร์ ลบหนึ่ง ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณ ห้า ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ คือคุณได้กำไร ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตลอดแล้ว เพราะว่าคือคุณจะประหยัดดอกเบี้ยไปปีละ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่คุณลงทุนเพิ่มเข้าไปเดือนละ ห้าพัน เนี่ยนะ ปีนึงก็คือ หกหมื่น บาท หกหมื่น บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ อ่า ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ คุณจะประหยัดดอกเบี้ยไปประมาณนั้นนะครับ แล้วนี่คุณก็จะหมดเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณเอาเงิน ห้าพัน ไปลงกองทุนไปลงตราสารหนี้ไปเรื่อยๆ ผมพิสูจน์แล้วอ่ะ ตอนนี้ผมมีหุ้นอยู่ ผมมีกองทุนตราสารอยู่ ผมเล่นแบบ dollar cost average ด้วยนะ เออ อาจจะเพราะเกิดช่วงวิกฤตโควิดด้วย ผมเล่นทั้งมีทั้งทอง มีทั้งกองทุนเวียดนาม กองทุนจีน กองทุนเอเชีย กองทุนอะไรเต็มไปหมดเลย ทั้งแล้วก็เซ็ตของไทยด้วยนะ ตอนนี้ติดลบอยู่มา สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะ พอร์ตผมอะ เออ เออ เราลงทุนมาแล้วประมาณสัก สามสี่ ปีนะ พอร์ตยังติดลบอยู่เลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมดูแล้วค่าเฉลี่ยตราสารทุนหรือกองทุนต่างๆ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะเกินนั้นนะนะ แต่มันไม่ชัวร์ว่าจะได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดหรือเปล่าไง แต่ถ้าเกิดคุณเอาเงินไปผ่อนบ้านเนี่ย คุณได้แน่ๆ คือคุณประหยัดดอกเบี้ยที่ดอกเบี้ยบ้านคุณได้แน่ๆ อย่างที่ผมบอก ถ้าดอกเบี้ยบ้านคุณ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่ง ก็อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ลบหนึ่ง ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า คุณคุณได้แน่ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะ แล้วคุณผ่อนเกินไปไม่ต้องถึง สามสิบ ปีอ่ะ คุณจะหมดบ้านเร็วกว่า สามสิบ ปีเยอะเลย พอคุณผ่อนบ้านหมดหลังจากนั้นคุณค่อยมาคิดเก็บเงินก็ได้นะ สำหรับผมนะ ถ้าถามผมจริงๆนะ เออ ถ้าถามผมจริงๆนะ ผมเอาอย่างไง เพราะว่าตราสารทุนหรืออะไรก็ตาม มัน มันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายหรอก เหมือนคนที่จะเทรดหุ้นหรืออะไรก็ตามอะ ลอง ลองไปดู ลองไปเทรดดูเองเหอะ <laughs> น่าจะรู้นะ หลายคนก็จะบอก มึงมันอ่อนนี่หว่า มึงไม่รู้นี่หว่า มึงดูกราฟไม่เป็น มึงต้องดูกราฟ ต้องดูวอลลุ่ม อะไรก็ถูเหมือนเก่ง คือแค่ แค่ไปดู YouTube ของคนอื่นแล้ว คิดว่าตัวเองเทรดหุ้นเก่ง <laughs> บางคนเป็นอย่างนั้นจริงนะ เออ เอาลองไปเอกไปเทรดกันเองละกัน แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลายคนที่ฟังช่องผมอยู่เนี่ยจะรู้ว่าช่องผมเนี่ยมี รับผู้สนใจที่อยากจะทำธุรกิจทางด้านการเงินหรืออสังหาริมทรัพย์ร่วมกับ Antonio คือบริษัทผมเนี่ยนะเราเอาเงินไปปล่อยกู้นะโดยมีหลักประกันขายฝากนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปกินดอกบ้งดอกเบี้ยนะแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันไป เอฟ ซี ผมที่เป็นระดับเอาเงินมาร่วมทำธุรกิจระดับแปดหลักอะแปดหลักเลยนะบอกเลยแปดหลักเจ็ดหลักแปดหลักเนี่ยพูดเหมือนกันหมดทุกคนเลย <laughs> ว่าไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมพี่ก็ซื้อมาแล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้อแบบเอาเงินก้อนลงทีเดียวก็ซื้อแบบ dollar cost นี่แหละแล้วก็ศึกษาการเรียนรู้การเทรดหุ้นการเล่นหุ้นแบบ วี ไอ อะไรของแกก็แบบทุกคนเรียนรู้มาหมดแล้วคุณรู้ป่ะไปว่าเขาไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งเขามีเขาทำงานจนจนถึงระดับที่เขาเก็บเงินได้เจ็ดหลักสิบหลักเจ็ดหลักแปดหลักได้เนี่ยเขาต้องเก่งนะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เทรดหุ้นแล้วบอกโอ้ยพวกนี้มันเก่งไม่ใช่นะเขาเขาเก่งไม่งั้นเขาจะมีเงินเก็บเจ็ดแปดเจ็ดหลักแปดหลักได้ไงเขาต้องเก่งในธุรกิจหรืออาชีพของเขาอยู่แล้วแต่เขาก็จะพูดเหมือนกันทุกคนเลยอย่างนี้กันว่าไม่เอาแล้ว <laughs> กองทุนรวมก็ยังโดนหรือมันก็ไม่ได้เยอะปีนี้ขาดทุนปีนั่นกำไรสุดท้ายก็ได้ไม่เยอะเล่นหุ้นเองนี่ไม่เอาเลยคุณซาลัสมายาวเลยผม <laughs> กำลังจะเข้าเรื่องว่าเอามาลงทุนกับผมก็ได้นะ <laughs> เอาลงทุนกับ Antonio ก็ได้นะเอออยากรู้ว่า Antonio ลงทุนไงก็โทรไปที่ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า ได้นะโทรไปเวลาทำการนะฮะเออเวลาไม่ทำการไม่ต้องโทรไปนะ <laughs> เพราะว่าน้องไม่รับสายแล้วนะอยู่กับครอบครัวเขาก็ไม่รับแล้วนะแต่ว่า ไลน์ ดีผมแอด Antonio ไลน์ไม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะแต่ผมก็ไม่ตอบคุณหรอก <laughs> ถ้าผมหลับอ่ะผมตอบตอนผมตื่นตอนผมตื่นกับตอนผมนั่งรถอันนี้จริงนะเวลาผมจะตอบไลน์คือใครที่ไลน์มาผมจะตอบตอนผมนั่งรถอ่านะเพราะว่าผมอะคุยนิดนึงผมไม่ได้ขับรถเองมีคนขับรถให้นะ <laughs> นั่งแท็กซี่นั่งแท็กซี่นะมีคนขับรถให้ก็จะตอบไลน์ตอนนั้นแหละนะครับหรือไม่ก็ตอบไลน์ตอนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ <laughs> นะตอบไลน์ผมจะเป็นอย่างนั้นคุณแลมโบ้บอกว่าคิดว่าจ้าง สามพันห้าร้อย บาทให้เขาหาซื้อรถรุ่นตามที่เราระบุไปเลยซะอีกหามาให้เจอสักคันหนึ่งเต็นท์ไหนก็ได้โอ้ยคอยก็จะไปหาให้พี่ล่ะ <laughs> สามพันห้าร้อย แล้วโอ้โหมันต้องตะเวนมันไม่คุ้มมั้งครับอืมมันไม่คุ้มหรอกครับผมผมเรียกว่าผมจ้างมืออาชีพอะผมจ้างมืออาชีพทำงานแล้วผมสบายใจนะเหมือนอย่างเนี่ยเราเรื่องครอบครัวเองคุณพ่อผมอะคุณพ่อผมไม่สบายอย่างเงี้ยนะผมจ้างคนเลี้ยงเลี้ยงดูเลยครับ <laughs> เดือนละกี่หมื่นก็คุ้มเพราะว่าผมสบายใจว่าคุณพ่อผมมีคนดูแลตลอดนะจะลุกจะนั่งจะเดินจะนอนจะกินมีคนดูแลตลอดผมไปทำงานด้วยความสบายใจไม่ต้องภาวะพะวงเราต้องใช้เขาเรียกว่ามันเป็นอาชีพอะมืออาชีพโอ้โหต้องไปจ้าง สามพันห้าร้อย แล้วเอาไปหาให้หน่อยดิอยากได้เอาผ่านปีสองพันสิบแปดนะ <laughs> ไม่ไม่เกินแสนไปหาให้หน่อยโอ้ แล้วไปถึงเนี่ยไปสภาพเป็นแบบไม่ได้แบบไม่ใช่แบบเป็นเป็นทรงคนจะไปซื้ออะแล้วอยู่ดีๆไปไปจิ้มรถเขาขนาดนั้นเต็นท์มันก็คงด่ากันนะครับ <laughs> คงไม่ให้แล้วมั้งครับเออคุณสวัยนะบอกว่าเงินเดือน ห้าพัน กินก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบอยู่ได้มีเงินเหลือมีด้วยเหรอก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบเดี๋ยวนี้อ๋อเดี๋ยวนี้ชามละห้าสิบถึงเจ็ดสิบอ้าวเงินไม่เหลือเก็บสงานชีวิตดิ้นต่อไปให้กำลังใจคนทำงานครับ เอ พี เจ็ด ว่าถ้าวุฒิมหกทำงานไกลบ้านห้าสิบโลเงินเดือน ยี่สิบห้า เค กับใกล้บ้านห้าโลเงินเดือน สิบห้า โอ้ห่างกันยี่สิบเห็นนะห่างกันสี่สิบห้าโลมันก็ต้องดูว่าอ่าไอ้สี่สิบห้าโลที่มันต่างกันมันค่ารถเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเกิดอย่างนี้โหตัดสินใจยากเหมือนกันนะต่างกันเงินเดือนต่างกันหมื่นนึงเดินทางต่างกันวันละแปดสิบโลเอ้ยวันละเก้าสิบโลเออก็ต้องมานั่งคำนวณฮะต้องมานั่งคำนวณอันดับแรกคำนวณค่าเดินทางก่อนว่าต่างกันเท่าไหร่แอบพอคำนวณค่าเดินทางเสร็จกูต้องตื่นเช้าวันละหนึ่งชั่วโมงนอนดึกเพิ่มขึ้นอีกวันนึงเออต้องมานั่งคิดอันนี้ตอบทันทีไม่ได้นะ <laughs> ต้องมานั่งคิดก่อนคุณนาโนบอกว่าสวัสดีครับผ่อนบ้านและคอนโดนี่คงเหลือประมาณล้านสองทั้งสองหลังถ้าขายบ้านได้แล้วส่วนต่างหนึ่งล้านจะเอาเงินไปปิดคอนโดหรือเก็บเงินสดเพื่อลงทุนดีครับต้องถามว่าลงทุนอะไรเออ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกไงถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยผมผมผมเทรดหุ้นเก่งนะถ้าเทรดหุ้นเก่งก็เอาไปเทรดหุ้นดิเพราะถ้าเกิดเทรดหุ้นเนี่ยมันมากกว่าดอกเบี้ยที่คุณผ่อนคอนโดอ่ะเพราะคุณขายบ้านไปแล้วนี่ใช่ไหมมันมากกว่าดอกเบี้ยที่คือพูดง่ายคุณต้องผ่อนคอนโดเสียดอกเบี้ยเดือนละปีละ หกเปอร์เซ็นต์ คุณเอาเงินไปลงทุนหนึ่งล้านบาทถ้าคุณได้ปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคุณก็เอาไปลงทุนแต่มันจะมีหรือเปล่าที่มันแน่นอนชัวร์ว่ามันจะได้ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ อืมแต่ถ้าไปโปะคอนโดเนี่ยคุณก็ได้กำไรแน่ๆคือไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแน่ๆ หกเปอร์เซ็นต์ ประเด็นสำคัญที่จะตัดสินใจก็คือว่าต้องถามว่าการที่จะเอาเงินไปลงทุนน่ะ เอาไปลงทุนอะไร <coughs> แล้วนะคุ้มค่ากว่าที่จะเอาไปปิดคอนโด ผมคิดออกอยู่อย่างนึงตอนนี้ลงทุนอะไรมาลงทุนกับ Antonio เนี่ยได้มากกว่าดอกเบี้ยคอนโดที่คุณจะเสียอีกปีละ หกเปอร์เซ็นต์ สองเท่า <laughs> เออบอกใบ้ให้แล้วอันนี้คุณนาโนไม่ได้เป็นหน้าม้าผมนะบางทีบางบังเอิญบังเอิญถามคำถามเข้าทางผมมาดี <laughs> นะถ้าคุณต้องเสียมีบ้านสองหลังล้านสองขายบ้านได้สองล้านสองเหลือเงินล้านหนึ่งนะแล้วก็ปิดคอนโดติดคอนโดอยู่ล้านสองเอาเงินไปทำอะไรดี นะผ่อนคอนโดดอกเบี้ยเดือนละหกเอ้ยปีละ หกเปอร์เซ็นต์ อ่าคำคำตอบผมก็คือเอาหนึ่งล้านมาลงทุนกับ Antonio ครับ <laughs> ได้กำไรผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยคอนโดคุณแน่นอนครับ หกเปอร์เซ็นต์ สองเท่าอืมจบตอบคำถามไปเรียบร้อยเกียรติกล้องสินเชื่อแบบอนุมัติภายในห้านาทีทำไมมันให้เงินง่ายจังเลยครับก็ เอ ไอ ครับเขามั่นใจ เอ ไอ ฮะเขามั่นใจ เอ ไอ คุณประกายดาวว่าสินเชื่อบุคคล K-Bank ถูกโอนไปที่ จี เอ็ม ที และ จี เอ็ม ที จะไม่คิดดอกเบี้ยแล้วใช่ไหมคะเช่นยอด สามหมื่น ให้ผ่อนเดือนละสามสิบ ให้ผ่อน สามสิบ เดือนเดือนละพันเท่านั้นเลยใช่ไหม โอ้ยมันต่อไม่ได้พี่ต้องพี่ประกายดาวต้องถามเขาสิครับเออต้องให้เขาทำจดหมายยืนยันหรือเอกสารลายลักษณ์อักษรสิครับว่าอ้าวโอเคตกลงให้ผ่อนเดือนละพันสามสิบเดือนไม่คิดดอกเบี้ยเลยนะอ่าก็ก็ก็ทำบันทึกมาฮะเราจ่ายไปเราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวไม่ใช่จ่ายไปเดือนละพันพอครบสามสิบเดือนเออพี่ประกายดาวยังต้องมีค้างอีก แปดพัน นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราไปตัดดอกเบี้ยเอาอย่างนี้ซวยเลยก่อนจะทำอะไรก็ต้องตกลงกันให้เรียบเรียบร้อยก่อนนะครับ คุณ เอ พี เจ็ด บอกว่าคุณอู๋คิดว่าอีกสิบปีทองจะถึงบาทละ สี่หมื่น ไหมครับถึงถึงอยู่แล้วแหละน่าจะถึงคุณกิตก้องเดี๋ยวนี้มันกู้ทางออนไลน์แบบนี้มันจะทำให้คนติดหนี้บัตรเยอะเปล่าก็ ก็มันก็อาจจะทำให้ติดเยอะขึ้นนะครับอืมคุณ เอ พี เจ็ด ว่าลงทุนกับคุณอู๋ลักษณะคล้ายหุ้นกู้หรือเปล่าก็ประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยวนี่ฝากฝากแฟนๆไว้เลยนะว่าผมจะมีจัดงานสัมมนานะฮะนี่บอกกันล่วงหน้าตั้งกี่เดือนวะเนี่ยจองห้องประชุมนะฮะที่ ซี ดี ซี เอส ซี จี Experience นะห้องประชุมใหญ่สุดของเขานะจุได้ประมาณร้อยคน <laughs> แต่คนคงไปไม่ถึงนะแต่ว่าเอาห้องใหญ่ไปก่อนนะก็จุได้ประมาณร้อยคนนะฮะอ่า นะวันที่ยี่สิบสามกันยานะครับนะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายที่ร่วมทำธุรกิจร่วมลงทุนกับผมประกาศก่อนล่วงหน้านะฮะเดี๋ยวใกล้ๆวันจะมีอีเมลเข้าไปเชิญหรือ เอส เอ็ม เอส เข้าไปเชิญนะฮะอ่าว่า อ่าใครสนใจไปฟังนะครับก็ลงทะเบียนไว้ก่อนนะมีอาหารเลี้ยงนะฮะ อาหารเครื่องดื่มเลี้ยงนะครับแต่ว่าอาหารเนี่ยเป็นเป็นข้าวกล่อง <laughs> นั่งกินกันเอาเองแล้วกันแต่ว่าก็จะจัดกันช่วงเช้านะครับแล้วก็จัดสักประมาณสักสองชั่วโมงนะพอ คุยกันเสร็จก็แจกข้าวกล่องเอามากินกลับบ้านกันเอาเองแล้วกันอืมนะ บอกก่อนล่วงหน้าประชาสัมพันธ์นะแล้วเดี๋ยวจะมีหลายๆคนที่บอกว่าถ้ายังไม่ร่วมทำธุรกิจมาร่วมสัมมนาได้ไหมอันนี้ขอดูก่อนนะเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีจำนวนจำกัดเพราะตอนนี้ผมจองห้องไว้ประมาณร้อย ร้อยคน เพราะตอนนี้มีผู้ร่วมทำธุรกิจผมน่าจะน่าจะเกินห้าสิบคนแล้วอะไม่แน่ใจจะเต็มหรือเปล่าปีนี้ตอนแรกกะว่าจะจัดทุกทุกสามเดือนหกเดือนปรากฏว่ามันไม่ไหว <laughs> ทำงานไม่ไหวนะเหนื่อยนะประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะคุณไทยเบสบอกว่า มีหนี้สินเชื่อบ้านอยู่ส่วนหนึ่งและ โอ ดี ด้วยเอาบ้านปลอดหนี้ไปค้ำไว้ตอนไถ่ถอนเอาโฉนดออกมาสามารถจ่ายชำระแค่สินเชื่อบ้านที่ค้างอยู่ได้ไหมส่วน โอ ดี ขอผ่อนกับธนาคารต่อสามารถทำได้หรือไม่คะก็ตอนแรกมันเป็นหนี้ที่มีหลักประกันทั้งคู่อยู่แล้วไหมฮะ <laughs> เออไม่น่าจะได้หรอกแบงค์ไม่ยอมเอาง่ายๆเลยคุณเป็นหนี้ทั้งสินเชื่อบ้านและหนี้ โอ ดี อยู่ดีคุณบอกเอามีหนี้สองก้อนเอาเงินไปจ่ายก้อนเดียวก่อนเลี้ยงเหลือก้อนนึงแต่กูขอเอาบ้านออกก่อนนะไม่ให้ค้ำแล้ว <laughs> มันไม่เป็นไปไม่ได้อะที่แบงค์มันจะให้เป็นไปไม่ได้เลยไม่น่าจะเป็นไปได้คุณแลมโบ้ว่าค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มเป็นสี่ร้อยสิบบาทอนาคตบ้านสร้างใหม่จะเพิ่มขึ้นอีกค่าแรงปัจจุบันกำลังซื้อยังไม่ค่อยจะมีเลยค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันก็แทบจะไม่มีแล้วมั้งครับเพราะอย่างผมเองเนี่ย ทำงานเคยเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนทำรับเหมาก่อสร้าง ค่าแรงกรรมกรสมัยก่อนมันก็เอากันสามร้อยห้าสิบอยู่แล้วนะก่อนที่จะปรับค่าแรงเป็นสามร้อยด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าคือค่าแรงขั้นต่ำจริงๆมันไม่ใช่สี่ร้อยห้าสิบหรอก มันมากกว่านั้นอยู่แล้ว เออ จริงๆเนี่ยเรื่องจริงเลยนะ เพราะว่ามันมันน่าจะแพงกว่านั้นอยู่แต่ว่าเราไปก็ไปกระพือข่าวกันให้มันจากสามร้อยเป็นสี่ร้อยห้าสิบก็ทำให้ เอส เอ็ม อี พ่อค้ามันก็เตรียมขึ้นราคาแต่จริงๆมันค่าแรงมันมากกว่านั้นอยู่แล้วเปล่าจริงๆนะค่าแรงคนงานก่อสร้างคุณรู้ป่ะไอ้พวกคนงานก่อสร้างที่ผมเคยเห็นนะแล้วก็เคยคุยกับเขาเนี่ย ที่แบบอยู่ตามสถานรถไฟฟ้าเห็นไหมรถไฟฟ้าที่แบบที่เขาสร้างสถานีรถไฟฟ้ากันน่ะหรือสร้างสะพานหรือสร้างถนนลอยฟ้าหรือสร้างทางด่วนอ่ะ ไอ้พวกผู้หญิงที่ใส่ชุดแขนยาวๆแล้วก็มีหมวกหมวกไอ้ป้องกัน safety แล้วก็ถือไม้กวาดกวาดไปกวาดมาหยิบนู่นหยิบนี่ได้วันละห้าร้อยนั่นน่ะอืมแล้วก็คอยโบกรถเวลามีรถรถเกตรถยกรถอะไรอ่ะ <laughs> นะ วันละห้าร้อยนะหยิบหยิบจับจับอ่ะเอออันนี้จริงๆมัน มันไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำนี้มันไม่ได้มีอยู่แล้วจริงๆหรอกมั้งมันไม่มีแล้วจริงๆเออ เดี๋ยวว่าผมจ้างช่างมาทำร้านวันละห้าร้อยช่างเป็นงานแปดร้อยใช่มันมันแพงกว่านี้อยู่แล้ว จริงๆอะผมพูดตรงนักการเมืองไม่ต้องไปโฆษไม่ต้องไปโฆษณาหรอกค่าแรงขั้นต่ำจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านี้ทันทีหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ มันไม่ใช่ราคานั้นอยู่แล้วทุกวันนี้มันแพงกว่านั้นอยู่แล้วคือไปไปพูดให้มันไปกระเพื่อมไอ้พ่อค้าให้มันขึ้นราคาเปล่าๆไม่ต้องไปพูดหรอกเรื่องค่าแรงอ่ะมันไม่มีหรอกสี่ร้อยห้าสิบไม่มีแล้วเนี่ยขนาดคุณเอ็มอยู่ต่างจังหวัดอ่ะใช่ไหมยังวันละห้าร้อยเลยอืมช่างฝีมือช่างช่างปูนช่างทาสีเนี่ยค่าแรงวันหนึ่งเป็นพันนะครับจริงๆช่างไฟเนี่ยช่างเดินไฟเนี่ยเขาคิดกันเป็นจุดเลยแต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่คิดเป็นจุดคิดคิดเหมาก็ก็ว่ากันอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณจะเขาต่อไฟคิดเป็นจุดจุดละกี่ร้อยจุดต่อปลั๊กต่อ สวิตช์เนี่ยราคาคนละราคาต่อเมนไอ้สายเมนต่อไอ้ตัวไอ้เขาเรียกอะไรหม้อแปลงอ่ะไอ้ข้างในอ่ะผมพูดไม่ถูกละไอ้ตัวสวิตช์เยอะๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดงานคุณเป็นเป็นงานแบบจุกจิกจีปาถะเนี่ยเขาค่าแรงมันแพงนะเออมันไม่ใช่สี่ร้อยห้าสิบหรอกไม่มีอยู่แล้วนี่สี่ร้อยห้าสิบก็พูดไปเออ ก็นะเอาเป็นว่า ตามนี้นะฮะอ่ะตามนี้แหละวันนี้ไม่มีคำถามละก็ขออนุญาตกราบลา <laughs> นะกราบลาไป นอนหลับพักผ่อนแล้วนะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ